สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ มาอยู่ที่บ้านครัวเรือนของพี่โสภาธานีรัตน์ค่ะ หมู่ที่สอง ตำบลทางพูนค่ะนะคะ ที่นี่นะคะเป็นครัวเรือนต้นแบบค่ะ มีการปลูกพืชผักมากกว่า สามสิบ ชนิดนะคะ แล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์ค่ะ ใช้ในการบริโภคภายในครัวเรือน แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะนำไปจำหน่ายค่ะ สร้างรายได้ให้กับครัวเรือนนะคะ เดี๋ยวจะได้พบกับเจ้าของครัวเรือนนะคะ ได้แนะนำตัวแล้วก็พูดถึงการทำประโยชน์ตรงนี้ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า นางสาวโสภาธรรมิรัตน์นะคะ พอดีก็ไอกิจกรรมทำแบบว่าปลูกผักบ้าง แล้วก็เลี้ยงกบบ้าง ก็ต่อเดือนก็มีรายได้เข้ามาแบบ
เป็นรายได้เสริมใช่ไหมคะ
เวลาเป็นรายได้เสริมค่ะใช่ค่ะ เป็นรายได้เสริมก็ก็
มี มีปลูกผักอะไรบ้างคะ
มีปลูกผักไอ้ที่มี
ค่ะ
เท่าที่เห็น
มะเขือ
ค่ะ
มีอ่าพริกสดมะละกอ แล้วก็อ่าคะน้าปูเล่
ตะไคร้ ตะไคร้
ตะไคร้
นะคะ
ค่ะ
มะกรูด
ค่ะมะกรูดค่ะ
มะกรูดนะคะ ค่ะ ก็รวมๆแล้วก็มากกว่า สามสิบ ชนิดนะคะ
มากกว่าสามสิบ ชนิดค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนฟาร์มกบเหมือนว่าอ่า
แล้วก็มีอีกกิจกิจกรรมหนึ่งก็คือเป็นการเลี้ยงกบ
ถ้าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงกบ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเลี้ยงกบนี่ค่ะ ก็มีฟาร์มมารับซื้อกลับเราซื้ออ่าลูกพันธุ์จากเขาแล้วก็เลี้ยงประมาณสองเดือนประมาณสองเดือนครึ่งค่ะแล้วก็อ่าพอครบกำหนดฟาร์มเขาก็จะมาจับกลับไปแล้วเราก็สั่งลูกกบของเขาต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีค่ะ
ดีนะคะมีรายได้
ค่ะค่ะดี ค่ะ
ถือว่ามีรายได้เสริม
รายได้เสริมค่ะรายได้เสริมค่ะ
รายได้เสริม
ก็ระยะเวลาที่เลี้ยงนะคะอ่าประมาณไม่เกินสองเดือนครึ่งค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราลงทุนเท่าไหร่คะ
แต่ การลงทุนก็อ่าสมมติว่ากบห้าพันตัวอ่าค่าอาหารก็ประมาณสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ค่ะ
สองหมื่นห้า
ห้าพันกบเท่าไหร่คะ
ค่าพันกบก็ตัวละสองบาทห้าสิบค่ะ
สองบาทห้าสิบ
ค่ะ
เจ็ด
พันตัว
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้า
ค่ะ
เจ็ดพันห้า สามหมื่นสองพันห้าร้อย
แต่แต่มันจะอยู่กับราคากบนะคะถ้าราคากบเยอะมันก็อัพลงมาแต่ถ้าว่ากบน้อยราคามันก็จะกระโดดขึ้น
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่เราต้องทำใจให้ได้นะคะตรงตรงนี้คือมันมีขึ้นมีลง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ ก็พอได้อยู่
ก็คือเราขายห้าพันตัวในระยะระยะเวลาที่เราเลี้ยงมาสองเดือน
มาสองเดือน
เราเราตีว่าสองเดือนครึ่งก็กำไรก็ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
ครึ่ง เราได้ ได้กำไรเท่าไหร่ สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่น
แต่ว่าอยู่ที่ราคานะคะอยู่ที่
นะคะ
ค่ะ
ตลาดว่าจังหวะกบแพงกบถูกแต่ถ้ากบถูกเราก็จะอัพลงมาราคาค่ะ
อ่า ค่ะ อืมค่ะ
ก็ถือว่ารายได้เสริมค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครัวเรือนนะคะที่สามารถนำไปปฏิบัติเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะคะค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ